สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ มาพบกับเซลแนนอีกแล้วค่ะเซลแนนนะคะห่างหายจาก YouTube ไปหลายเดือนเลยประมาณเดือนหนึ่งได้นะคะ เนี่ยเราอัด วิดีโอทีไรมันก็จะมีแมวตัวหนึ่ง ที่ชอบวิ่งมาหาเราทุงทง ไม่เกินจริง เออ สมุนของเราเอง รถคันที่แนนจะพาทุกคนมาดูวันนี้นะคะ ก็จะเป็นตอนเดียวต่อคอกนะคะ สเปคก็คือล้อเดิม แบบนี้เลยค่ะ ความสูงของตัวคอกนะคะ อยู่ที่เมตรสี่สิบห้าเนาะเดี๋ยววันนี้แนนจะพาทุกคนนะคะ ไปดูรอบคัน ของคันนี้กันค่ะ กระบะตอนเดียวต่อคอกนะคะ คันนี้ลูกค้าเลือกสเปคตัวคอกความสูงอยู่ที่เมตรสี่สิบห้าค่ะ ซึ่งจะเป็นโฉมรถนะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ อ่ะ ซูมให้ลูกค้าดูเบื้องต้น คันนี้จะเป็นสีบรอนซ์เงินค่ะ ลูกค้าเลือกเป็นสเปคล้อกระทะนะคะล้อเดิมจากตัวโรงงานเป็นล้อหน้าเนาะ เครื่อง สามพัน นะคะ อันนี้คือตัวคอกผสมเรทนะ สั่งความสูงได้เลยว่าลูกค้าอยากได้ความสูงเมตรสี่สิบห้า เมตรสามสิบห้า เมตรยี่สิบเลือกได้เลยจ้า ส่วนด้านท้ายนะคะ ตัวล้อนะคะก็จะเป็นตัวล้อแม็กบรรทุกนะคะอ่ะนี่ท่ายาก <laughs> แม็กบรรทุกนะคะทุกคน โอ้แม็กบรรทุกพร้อม ช่วงล่างเปลี่ยนโช้คเป็นโช้คไขว้นะคะ แล้วก็ โช้คไขว้พร้อมตัวแหนบเพิ่มนะคะ ฝั่งละหกตัว เนาะ อันนี้คือ ด้านท้ายนะคะ นี่ ตัวนะคะ ตัวล้อ ล้อเดิมคืนนะคะ ลูกค้าคือลูกค้าแล้วก็ เป็นคืนเพลานะคะเพลาเดิม เจ้าแนนดำกระบะบนล่างให้อย่างหนาเลยค่ะทุกคน ลูกค้าเลือกเป็นลายแม็กเวลนะคะ เลือกลายแม็กได้เลย อยากได้ล้อหน้าล้อหลังเซลแนนจัดให้ได้เลยนะ อู่ของเรามีการรับประกันของตัว ที่เราต่อเสริมมานะคะ นี่สวยงามมาก ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจตัวรถกระบะตอนเดียวต่อคอกตัวตู้ทึบนะคะ หรือว่าจะเป็นรถเดิมๆเสริมแค่ช่วงล่างนะคะ แจ้งเซลแนนมาได้เลย เซลแนนนะคะ สามารถจัดตามคำสั่งให้ลูกค้าทั้งหมดเลยค่ะ อยากเปลี่ยนล้อหรือว่าล้อเดิมนะคะ เหมือนคันนี้ก็คือทำให้หมดเลย พร้อมตัวช่วงล่างนะคะ อยากใส่แหนบกี่ตัว ลูกค้าบรรทุกเท่าไรบรรทุกอะไรนะคะ แจ้งเซลแนนได้เลยจ้ะ นี่ คืนให้นะ แบบนี้เลยจ้า วันนี้เซลแนนขอตัวก่อนนะ ถุงถุงบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายบ๊ายบาย